วันนี้มีข่าวร้าย พี่เเห้ง ที่ ที่เป็นเพื่อนรักของทุกคนในทีมงาน My Mate Nate และที่แฟนคลับหลายล้านคนชอบ และดูในคลิปตลอด พี่เเห้งเสียชีวิต แค่ทำคลิป สั้นๆให้ทุกคนทราบ แล้วก็ สักหนึ่งสองอาทิตย์เราจะงานศพเราจะทุกอย่างเสร็จแล้วจะทำ คลิปไว้อะไร แล้วก็ แจ้งให้แฟนคลับทุกคน พี่เเห้งเสียชีวิต แค่ทำคลิป สั้นๆให้ทุกคนทราบ แล้วก็ สักหนึ่งสองอาทิตย์เราจะงานศพเราจะทุกอย่างเสร็จแล้ว